โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Vogue Beauty Thailand แล้วก็ Vogue Thailand ด้วยนะคะ ก็วันนี้อยู่กับเบลเขมิศรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Skincare Routine นะคะ แต่วันนี้จะเป็นธีมของแบบว่าสาวขี้เกียจนะคะ Lazy Skincare Routine ค่ะ ส่วน Makeup นะคะก็จะเป็น Super Lazy Makeup Tutorial ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งจริงๆ อันนี้เบลแบบมาร์กหน้าไว้แล้วนิดนึงนะคะ ก็ prep ผิวมาแล้วในส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Essence เลยนะคะ Essence คือปกติอะไม่ค่อยได้ใช้โทนเนอร์เท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันแบบว่ามันจะบาดผิวอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มจากอันนี้นะคะ ปึ๊บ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 แล้วก็ tap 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 ต่อไปจะเป็นเซรั่มนะคะ ก็ใช้ของลังโคมเหมือนกัน แต่ว่าใช้เป็นสองตัว คือตอนแรกเบลนึกว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ตัวเดียวใช่ปะแต่ว่าทางแบรนด์บอกว่ามันต้องใช้คู่กัน ก็คืออันนี้เป็นแบบ pre serum แล้วก็อันนี้ต่อ โอเค ชึบ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พอผิวแห้งอ่ะมันก็ต้องแบบ ใช้เยอะนิดนึง pre serum เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปตัวเซรั่มต่อเลย จริงๆอันเนี้ยจะเป็นขั้นตอนแบบ ขั้นตอนช่วงกลางวัน ช่วงกลางคืนคือเบลแทบจะแบบว่าไม่ทาแบบ step แบบนี้เลย คือจะทาแค่มอยเจอไรเซอร์หนึ่งตัวจบแล้วก็นอน เพราะว่าเป็นแบบเป็นสาวแบบขี้เกียจแล้วก็ชอบอะไรไวๆนะคะ มอยเจอไรเซอร์ค่ะ อันนี้ใช้ของ Charlotte Tilbury นะคะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่ส่งมาให้ คือแทบไม่ได้ซื้อเองเลย คือเหมือนเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เหมือนแบบว่าผิวแห้ง ก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบเฟ้นหา Skincare ที่เหมาะกับผิวเราขนาดนั้น คือเราเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะใช้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ในวันที่เหมือนแบบถ้าอีกวันหนึ่งเราต้องทำงานหรือออกกองใช่ปะ เบลก็จะแบบว่ามาร์กหน้าไว้เลย แบบมาแบบมาร์กแบบ sheet mask อะไรเงี้ย เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันตึงทีเดียวอะไรเงี้ย อย่างเช้านี้ก็แอบมาร์กหน้ามานิดนึง <laughs> เสร็จแล้วแล้วก็ eye cream ห้ามลืม เคโดโป เคโดโปนะคะ แต่จริงๆแล้วอะคือเบลเบลเคยไปฟังมาเว้ย เหมือนตอนแรกเรารู้สึกว่า eye cream มันจะทำให้แบบว่าใต้ตามันมันหายดำใช่ปะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มันแค่เหมือนแบบว่าลดริ้วรอยกับเหมือนแบบว่ามอยเจอไรซ์ใต้ตาเฉยๆอะไรเงี้ย โอเค เสร็จ and then ก็ต้องกันแดด อันนี้ของแบรนด์ไทยเหมือนกัน ก็ทาไปเลย อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าขาวคอดำนะ ฮิ glow แล้ว โอเค กันแดดเสร็จ Lazy Skincare Routine เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะทำ Super Lazy Makeup Tutorial นะคะ ก็ขั้นตอนน้อยมาก คลิปนี้อาจจะจบไวกว่าคลิปอื่นนะคะ <laughs> เพราะว่าคือน้อยมากจริงๆ เริ่มจาก ซี ซี Cream ละกัน คือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้รองพื้น เพราะว่ามันจะหนักหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าใช้ ซี ซี Cream ก็น่าจะพอแล้ว แต่ว่ามันจะมีความแบบว่ามันวาวนิดนึงนะ ก็ถ้าอยู่ในห้องแอร์โอเค แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องไป outdoor อะไรเงี้ย ก็ตบแป้งเพิ่มนิดนึงก็ได้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์แปรงอะไรอย่างงี้เราก็ไม่มีเลยนะ เราก็ใช้มือเลย โอเค แต่จริงๆอะถ้าแบบมีแปรงหน่อยอะมาเกลี่ยมันก็ดีกว่าแหละ แต่ว่าก็มันคือ super lazy makeup ไง เออ เราก็ต้องอุปกรณ์เราก็ต้องแบบน้อยด้วย หน้าฉ่ำวาวมาก โอเค นี้เราก็ลง ซี ซี Cream แล้วนะ แต่ว่า เอฟ วาย ไอ ว่า ซี ซี Cream คือมันก็ปกปิดได้แค่ในระดับหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้แบบมีปัญหาสิวเยอะมาก เราว่าแนะนำเพราะมันเบา แต่ถ้าใครที่เหมือนแบบว่ามีรอยเยอะหรืออะไรก็จริงๆก็ควรจะเป็น cushion หรือว่ารองพื้นไปเลยมันจะปกปิดขั้นขั้นมากสุด คือจริงๆอ่ะเบลก็มีรอยสิวรอยอะไรอยู่นะ แต่ว่าเหมือนเราก็ไม่ได้ concern อะไรเยอะ ก็ใช้แค่นี้พออะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาคอนซีลเลอร์กลบแทน ขอทาลิปมันแบบหนึ่ง คือทุกครั้งก่อนจะเมคอัพอ่ะ จะทาลิปมันไว้ก่อน เพราะเป็นคนที่ปากแห้งมาก คือผิวแห้งแห้งทั้งตัว ก็เลยต้องแบบว่าทาลิปมันก่อน อันนี้ใช้ของ L'Occitane นะคะ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน ต่อไปคอนซีลเลอร์ เราใช้เป็น Hourglass อะค่ะ เป็นชิ้นเล็กแบบนี้ ด้วยความที่เหมือนแบบว่าเราอะไม่ค่อยแต่งหน้า ถ้าสมมติเราจะออกงานทีใช่ไหมคะ เราก็จะจ้างช่างแต่งหน้ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่ามีเมคอัพน้อยมาก แล้วก็จะแต่งง่ายๆในวันที่เหมือนแบบ อ่ะโอเคขอแต่งนิดนึง หรือว่าแบบไปคุยงานหรือไปไหนก็จะคือแต่งเบาๆ เราก็เลยจะซื้อเป็นคอนซีลเลอร์แบบชิ้นเล็กแค่เนี้ย อันนี้คือเป็นไซส์จิ๋วนะอยากรู้ว่าเวลาคนทาคอนซีลเลอร์อะทุกคนใช้นิ้วนางหรือนิ้วกลาง tap เออ เพราะว่ามันจะแรงไม่เหมือนกันด้วยนะ ซึ่งเราก็ชอบใช้นิ้วนาง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า อันนี้เป็นแบบว่า everyday look อะแล้วเป็นแบบแบบเป็น feel เหมือนแบบ lazy ไอ้คำว่าที่บอกว่า super lazy makeup อะอันนี้คือสิ่งที่เบลใช้ประจำจริงๆนะ คือ คืออาจจะเห็นว่าแบบ เออ เอาคำมันออกมาอาจจะไม่สวยมาก คือ อันนี้คือ potential ที่เราสามารถแต่งตัวเองได้แค่นี้จริงๆนะคะ ก็อย่าว่ากัน คอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ ก็ต้องมาแก้ม ซึ่งแก้มนะคะเราใช้อยู่ สอง อันตอนนี้ เป็นของ Everpink อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันนะคะ ทางแบรนด์ส่งมาให้เหมือนกัน อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นครีม blush นะคะ คือเราเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแบบ แป้งฝุ่นหรืออะไรฝุ่นๆอะไรเงี้ย เราก็จะชอบเป็นแบบพวกครีม blush เพราะว่าครีม blush ครีมครีม blush เพราะว่ารู้สึกว่ามันอยู่นานมากกว่านะคะ กับอีกตัวหนึ่งคือ proudly present มาก ก็คืออันนี้ Euphoria นะคะ คือมันจะเหมือนแบบว่ามันจะเป็น เอ่อ blush พี เอช ดี ที่มันเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิร่างกายเรา ก็ วันนี้เราจะไปแบบ super lazy เนาะ เราก็จะไปอุ๊ยไม่เอา เพราะหน้าเรา glow แล้ว เราเอาอันที่มัน matte matte หน่อยดีกว่า คืออันนี้นะคะ มันก็จะแบบไม่เงามาก เพราะว่าอันเนี้ยเบลว่ามันมีพอมันเป็นความแบบ watery นิดนึงอ่ะ มันก็จะแบบว่าเงาเงานิดนึงอะไรเงี้ย แล้วคือตอนนี้หน้าเราเงามากๆแล้ว ก็คือต้องพอแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเบลว่า pigment เขาแบบชัดมากๆเลยอุ้ยรู้จักเขาว่า pigment ด้วย เออ pigment เขาชัดมากเลย ก็ต้องแบบว่าเอาน้อยๆหน่อย ขอลองข้างนี้ก่อนนะ ได้ไหม ได้ไหมแดงยัง แล้วก็ติดเป็นนิสัยว่าเวลาทาแก้มจะต้องแบบยิ้มไปด้วยมันจะได้เหมือนแบบว่า <laughs> อย่างงี้ คือทุกวันที่เราแต่งหน้าออกเองใช่ปะ มันก็จะไม่เหมือน มันก็จะไม่เหมือนกันทุกครั้ง โอเค เย้ แก้มเสร็จแล้ว เราไปต่อที่ คิ้วละกัน คิ้วนะคะ ก็ปกติเราจะไม่ค่อยเขียนคิ้ว เพราะเราก็จะมีคิ้วอยู่แล้วนิดนึง ก็จะแค่ปัดปัดเอานะคะ ก็เราใช้ของ Everpink เหมือนกันนะคะ คือเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าเราพยายามจะเขียนคิ้วเองนะคะ แล้วมันไม่เท่ากัน ก็เขินไง ออกไปก็เขิน ก็เลยอ่ะ ปัดก็ได้วะ ปัดก็พอแล้วกัน สำหรับเบลนะ core core value ของการแต่งหน้าออกไปข้างนอกอะคือแค่ใต้ตาต้อง ต้องปิดผิวต้องเนียนอะไรเงี้ย ไอ้อย่างอื่นอะคิ้วหรืออะไรเงี้ย คือเบลว่ามันแบบไม่ต้องเด่นอะไรมาก แต่แค่ให้ออกไปแล้วหน้าดูสดใส หน้าแบบว่าไม่แบบ แบบเหมือนไม่ได้นอนอะไรเงี้ย คือหน้าให้ออกไปสดใสนิดนึงอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าแบบเออเราแต่งแค่ประมาณนี้ก็ ก็โอเคแล้ว เสร็จแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าสมมติข้างนี้มันแอบแบบว่าปัดเยอะไปใช่ไหม เราก็จะใช้อันนี้ โอ้ยสภาพน่าเกลียดมากเลยอะ ของ ทรี ซี อี นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าจริงๆมันเป็นเจลใสสำหรับแค่แบบลิฟต์ขนขนขึ้น แต่ว่าเราก็จะทำให้เหมือนแบบ เราก็จะปัดเพิ่มหลังจากที่รู้สึกว่าถ้าสมมติข้างนี้มันเข้มไปอะปัดให้ตัวตัวมาสคาร่าคิ้วอะมันแบบลดลงออกไปนิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็นมาสคาร่าใสแบบเนี้ย เพื่อให้แบบไอตัวแบบ ถ้าสมมติมันจับเป็นก้อนอะไรเงี้ยนะ ก็ให้มันเขี่ยๆ ดีขึ้นปะ เฮ้ย โอเค ได้อยู่ โอเค คิ้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คือเราเป็นคนที่แบบว่าไม่แต่งตา เลย เขียนอายไม่เป็น <laughs> อะไรไม่เป็นเลย ก็เลยจะพกมาแค่ ที่ดัดขนตาแล้วก็ ปัดขนตานะคะ นี่ งัดขึ้นแบบนี้มันจะงอนแล้วมันจะแบบ ดูดิ มันจะ ปึ้งขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย อะไรนะ อ๋อ มาสคาร่า มาสคาร่า มาสคาร่าใช้ของ Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้แบรนด์ก็ให้มาเหมือนกัน คือปกติคือซี่มันจะแบบ ให้ดู ซี่มันจะแบบ ซี่มันห่างอะแล้วพอซี่มันห่างใช่ไหม มันจะทำให้ขนตาเราแบบไม่ได้จับเป็นก้อนอะค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็อะไรต่อ เฮ้ย หมดแล้ว เหลือลิป เหลือลิปเราทาลิปมันไปแล้วนะคะ แล้วก็ลิปวันนี้ที่เราจะทาเป็น อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นของ Chanel นะคะ เป็นลิปบาล์มแบบเปลี่ยนสี คือเราชอบลิปบาล์มเปลี่ยนสีมาก เพราะเป็นคนที่แบบว่าไม่ทาลิปสติก เพราะมันเหมือนเป็นสองขั้นตอน แล้วเราก็คือทำ super lazy makeup อยู่ใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบไม่อยากทำแบบขั้นตอนเยอะ ก็เลยเหมือนแบบอ่ะ เอาเอาลิปมันที่แบบมีสี แล้วมันก็ค่อนข้าง moisturizer ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ปากเราแห้งมาก เราก็ต้องทาตัวแบบลิปมันปกติไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยทาลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ เสร็จแล้ว What เสร็จแล้วเหรอเนี่ย เร็วไปหรือเปล่า เราฉีดน้ำหอมของอันนี้นะคะ Hermès แล้วว่ามันหอมแล้วมันแบบฉีดนิดเดียวก็คืออยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอะจะต้องใส่ต่างหูอะ แบบ every day ต้องใส่ บางทีอยู่บ้านก็ใส่ อึ๊บ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือ เอ่อ my lazy skincare routine แล้วก็ super lazy makeup tutorial นะคะ ของเบลเองค่ะ ยังไงก็ ใครเป็นสาวขี้เกียจหรือว่าสาวรีบร้อนแบบเบลก็สามารถไปแต่งหน้าตามกันได้นะคะทุกคน เย้ เสร็จแล้วประมาณนี้เลย ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับ Vogue Beauty Thailand ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ขอฝากผลงานด้วยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ชื่อว่า Startup Thailand นะคะ ที่ได้โปรโมทไปแล้วนะคะ ก็ยังไงน่าจะมีโปรเจกต์ซีรีส์แล้วก็หนังอีกหลายเรื่องได้ดูกันแน่ๆ ปีหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใครคิดถึงกันก็สามารถ จิ้มลง ไอ จี ดูได้เลยนะคะ แอท เขมิศราพีค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย